สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์กันนะครับ วันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ วันนี้มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ มีเกมที่ทุกท่านน่าจะรอคอยอยู่ก็คือศึกแดงเดือด นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะเป็นการพบกัน ครั้งที่ สาม แล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับผม เกมนัดแรกนะครับที่พบกันมานะครับในนัด ต้นซีซั่นเนี่ยก็ จบที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็ ใน เอฟ เอ คัพนะครับรอบ แปด ทีมที่ผ่านมาก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่ เอาชนะไป สี่สาม นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็เป็นเกมที่สนุกสุดมันอีกเกมนึงเลยเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็เหมือนกันครับก็ผลการแข่งขันเนี่ยออกในทุกหน้าจริงๆนะครับผมก็จะเป็นลิเวอร์พูลก็ได้หรือจะเป็นแมนยูก็ได้นะครับผมเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ผลงานณตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ด ไม่ชนะมาสองเกมติดนะครับก็ แพ้ให้กับเชลซีมาในเกมล่าสุดนะครับก็เกือบชนะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดนสองประตูบาปของโคพาลเมอร์นะครับที่ทำแฮตทริกนะครับทำให้เชลซีกลับมาชนะ สี่สาม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับก่อนหน้านั้นก็โดนวิจารณ์หนักเหมือนกันนะในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่ทำได้แค่เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วก็เกมนั้นโดนบุกยับเลยเหมือนกัน นะครับผม แมนยูไนเต็ดสถานการณ์ในการลุ้นท็อปโฟร์ค่อนข้างยากแล้วนะครับตอนนี้อยู่อันดับหกก็จริงแต่ว่า สี่สิบแปด แต้มเนี่ยมันห่างจากอันดับสี่อย่างวิลล่าอยู่ สิบ อ่า สิบสองคะแนนแต่ว่าแข่งแล้วก็สองเกมนะฮะก็ยังมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดวันนี้ยังชนะได้นะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลครับก็ จำเป็นต้องทวงตำแหน่งจ่าฝูงกลับมานะหลังจากที่เมื่อวานนี้อาร์เซนอล เอาชนะไบรตันเป็น สามศูนย์ เลยนะครับก็นำหน้าอยู่หนึ่งคะแนนนะครับส่วนซิตี้อีกหนึ่งคู่แข่งลุ้นแชมป์ก็ตอนนี้มีแต้มเท่ากันที่เจ็ดสิบคะแนนแล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัดด้วยกันนะครับ เกมนี้มีความสำคัญต่อทั้งคู่มากๆนะครับโอเคแหละลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมที่ผลงานดีกว่าก็จริงแต่ว่า นี่คือศึกใหญ่นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด ขึ้นอยู่กับว่าเกมนี้ใครพลาดมากกว่ากันและใครมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่ากันนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดจริงๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไปเยือนแต่ดูเรื่องของกำแพงที่เปิดมาค่อนข้างน่าตกใจนะครับเขาให้ลิเวอร์พูลเลื่อนขึ้นไปเหนือกว่าหนึ่งชั้น ผมมองว่ามันเวอร์เกินไปนะครับลิเวอร์พูลโอเคเลยโอกาสชนะมีครับแต่ว่าการจะยิงขาดในเกมใหญ่แบบนี้ในช่วงที่ต้องบอกว่าพักหลังในเทนฮากค่อนข้างจะมีสถิติที่ดีในการเจอกับเจอร์เกนคล็อปผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย ไม่ง่ายนะครับสองเกมที่ผ่านมาพิสูจน์เห็นแล้วว่าอาแมนยูก็สู้สู้กับลิเวอร์พูลได้ดีเหมือนกันเชื่อว่าเกมนี้กำแพงสูงไปเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงเหมือนกันเพราะแมนยูไม่น่าแพ้ในวันนี้นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่เกมระหว่างแบสเจอกับเม็ดนะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ อ่าจริงๆถ้าเกิดวัดกันเรื่องของศักยภาพทีมชื่อชั้นดีกรีต่างๆเนี่ยถือว่า ไม่ได้หนีกันมากนักนะครับแต่ว่าปีนี้ต้องบอกว่าแบสมาดีจริงๆนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นอันดับที่สองนะครับห้าสิบคะแนนจากยี่สิบเจ็ดเกมนะครับโอเคแหละการลุ้นแชมป์กับปารีสมาเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะเพราะว่าตามอยู่สิบสามคะแนนแต่ว่าโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีกมีสูงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับสอง มีห้าสิบแต้มใช่ไหมทิ้งอันดับสามลิวกับอันดับสี่โมนาโกอยู่อย่างละหนึ่งแต้มถ้าวันนี้ชนะได้จะทำแต้มทิ้งไปเป็นสี่คะแนนซึ่งมีโอกาสสูงมากเพราะเม็ดผลงานไม่ดีและเป็นทีมหนีตายอยู่รองบ๊วยนะครับ ทุกอย่างเป็นใจให้หมดเลยนะเล่นในบ้านผลงานดีกว่าความมั่นใจมีมากกว่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแบสไม่น่าพลาดนะครับน่าจะเก็บสามแต้มไปได้ส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยจะชนะเกินเลทหนึ่งประตูหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันแต่ว่าวันนี้ยังน่าเชียร์ที่แบสนะครับผม สรุปนะครับสองคู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของอ่าแมนยูไนเต็ดนะครับเชื่อว่าเกมนี้ สู้ได้สูสีแน่นอนถึงแม้ผลงานจะเป็นรองแต่ว่ากำแพงค่อนข้างสูงมาเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถึงแพ้ก็ไม่น่าขาดนะครับมีโอกาสลุ้นเสมอได้ด้วยในวันนี้นะครับผมส่วนคู่หนึ่งก็มองว่าแบสเหนือกว่าเม็ดชัดเจนนะเชื่อว่าเกมนี้สามแต้มไม่น่าพลาดลุ้นแค่เม็ดสอง ว่าจะมีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ